ครับก็มาพบกับผมใน ดี อี ดับเบิลยู จี จี ที วี วันนี้ผมเล่นใหม่ครับ มาแกล้ง
ไอ้ครับทำไมแอดเงียบๆอ่ะ
คน วัด
พูดอะไรบ้างครับ
วัด เราก็มาเล่นคนใน ของ Minecraft กันนะครับเราจะแกล้งคนกัน นะครับผม เราก็มีแค่คนเดียว เราก็ใส่เป็นที่แห่งคุกสเกลดีกว่าครับ เราก็จะเลือก skeleton มา
ตามตามคนไหมครับแอด
ครับตอนนี้เราก็ตามคนไปแล้วครับ ก็จะกลายเป็นที่ของ skeleton โดยเฉพาะตรงหน้าเขา การมัน มันตรงนี้สงสัยเลย ยู โอ้แรกแรก การมัน
แอดทำไมแอดเงียบๆอ่ะ
What อะไร จัดไปหนึ่ง ก็จะเกิด ก็จะเกิดครับ มันบอก
ครับแอดไปไหนครับ
จะเกิด เราโง่มีคนเริ่มเข้ามาแล้วนะครับ เกมโดจะแกล้งอย่างใจ โอ้แล้วคนเข้ามันจะแหลกครับ
จะตีผมทำไมเนี่ย
แอดไม่ตี
เปิดห้องตายสัตว์ ไอ้ครับเมื่อกี้มันด่าพ่อเราอะ
โง่โง่โง่ โอ้แหลก งงดิงงดิ เนี่ยเดี๋ยวกันนะโอ้โหหนีกันใหญ่ครับหนีใหญ่หนีใหญ่ เครื่องผมก็แหลกใหญ่ งงดิ งง งงดิ skeleton มาได้ไง งงดิงงดิ งงดิ
นะครับแอดภาพเป็นตอนกลางคืนสิแต่ข้อแก้หมด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตอนนี้งงดิงงดิ
พายมึงโต้
แคปหน้าจอไว้แป๊บ แล้วปกคลิป งง งง skeleton มาได้ไงงง วิ่งไปวิ่งมา วิ่งไปวิ่งไปครับวิ่งไปวิ่ง เจอ skeleton หนักหน้าเป็นไง วิ่ง วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป วิ่งไปอยู่ดี เจอ skeleton หนักหน้าเป็นไง วิ่งไปครับตอนนี้วิ่งวิ่งวิ่งหนีเยอะวิ่ง วิ่งวิ่งไปหนีหวังไม่ได้หวังไม่ได้มันสูงเกิน ไปยิงนะเจอ skeleton เอาเป็นไง เจอท็อตวางหน้ากลัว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 นี่เจอท็อตเจอท็อต เจอท็อตเจอท็อต มึงอะเจอ skeleton หนัก เป็นไงเป็นไง เป็นไงไอ้กลัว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  เอาตีเอาโดนตีเอา skeleton ไม่ยิงเอาโดนตีใหญ่เอาโดนตีใหญ่ อ่า skeleton หนักหน้า คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย